ตะวันลาดุจธรรมประจำโลก เสื่อมสุขโศกโลกเปลี่ยนในเวียนว่าย ต่างมีเหตุมีผลดลพาไป คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นทุกวันคืน อันสุขทุกข์อยู่ที่ใจมิใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์เอ่ย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การอธิษฐานก่อนนอนเพียงสามนาทีสั้นๆ เพื่อเสริมสิริมงคลช่วยให้ได้หลุดพ้นจากวิบากกรรม ท่านผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนนี้ ก็คงจะเป็นกิจวัตรของท่านผู้ฟังหลายๆท่าน ก็เพราะว่าจะทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบ ทั้งยังช่วยให้นอนหลับสบาย ไม่มีสิ่งใดมารบกวนใจ และในวันนี้ผมก็มีบทสวดพร้อมกับคำอธิษฐานก่อนนอนที่ใช้เวลาเพียงแค่สั้นๆไม่เกินสามนาที เป็นบทอธิษฐานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้แนะนำเอาไว้ ว่าหากผู้ใดได้หมั่นกระทำอยู่เป็นนิจได้อธิษฐานก่อนนอนในทุกๆวัน ก็จะเป็นการเสริมสิริมงคล หนุนดวงชะตาให้ได้บังเกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา และเพียงแค่เราได้ปฏิบัติอยู่ทุกวัน ก็จะได้พบกับความสุขความเจริญครับ เมื่อเราได้พูดถึงบทสวดมนต์ในศาสนาพุทธนิกายเถรวาทที่นิยมใช้กันส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นภาษาบาลี ซึ่งหากว่าเราได้แปลความหมายออกมาส่วนใหญ่แล้วนั้น ก็มักจะเป็นคำสวดที่มีความหมายเพื่อน้อมบูชา รำลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย อันได้แก่พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์แทบทั้งสิ้น ก็จึงเป็นอุบายที่ใช้ในการเจริญสติอย่างหนึ่ง ที่เรียกกันว่าพุทธานุสติ ธรรมานุสติ และสังฆานุสตินั่นเองครับ ในการสวดมนต์ในทุกๆครั้งนั้น ก็จึงต้องเริ่มต้นด้วยคำบูชาพระบรมศาสดา ว่านะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ที่แปลโดยรวมว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ผู้ห่างไกลจากกิเลส ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ว่าในเรื่องของการสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ซึ่งในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้สอนให้ตั้งจิตก่อนนอนหลับ โดยที่มีเนื้อหาประมาณว่า ในขณะที่เราหลับก็อย่าให้อกุศลทั้งหลาย กามทั้งหลาย อย่าได้ไหลไปตามกระแสการหลับของข้าพเจ้า วิธีของการอธิษฐานก่อนนอน ก็อยากที่จะให้ท่านผู้ฟัง ได้ลองสละเวลาสักวันละสามนาที อย่างน้อยๆก็ขอให้ได้ทำติดต่อกันให้ได้สักสามวัน ก็เพื่อที่จะเป็นสิริมงคล และก็จะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมของตนเอง วิธีการนั้นก่อนที่เราจะนอนก็ให้ได้อธิษฐานหน้าพระพุทธรูป หรือก็อาจจะเป็นหลังจากที่เราได้ไหว้พระเสร็จ หรืออาจจะกราบหมอนก่อนนอนก็ได้เช่นกันครับ ก็ให้เราพนมมือขึ้น แล้วก็ว่านะโมสามจบ พร้อมกับกล่าวว่า สัพพัง อปราทัง ขมัทเม พันเตอุกาสะ ทวารตเยนะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมัทเม พันเตอุกาสะ ขมามิพันเต หากว่าข้าพเจ้าได้จงใจหรือประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกินต่อคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระอรหันตุพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนองค์คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่มีเจตนาตั้งใจก็ดี หรือไม่ได้เจตนาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย และหากว่าข้าพเจ้ามีเจ้าของติดตามตัวมา ก็ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนกับคนปกติโดยทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายก็ต่างได้เป็นอิสระต่อกัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูก ที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงได้ส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ไปตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงได้เจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศสุขสรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคใดๆ ก็ขอให้ได้มลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ หากมีผู้ใดที่ได้เคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะในชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาท ความอาฆาต และคำสาปแช่งทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าได้เคยมีต่อผู้ใด ในตลอดทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้เป็นอภัยทาน ยกถวายแด่พระพุทธเจ้า และด้วยเหตุนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้พ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ได้พ้นจากนรกภูมิ ได้พบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเทอญ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังได้นำไปสวดก่อนนอนในทุกๆคืน และก็ขออนุญาตแนะนำว่าเราก็ควรจะตั้งใจให้อภัยทานในทุกสิ่งทุกอย่าง และก็แก่ทุกคน ทำให้เสมือนหนึ่งว่าเราจะไม่ตื่นขึ้นมาอีก ด้วยความตั้งใจอย่างนี้ ก็จะทำให้ใจของเรานั้นมีความสงบ และก็จะหลับไปอย่างเป็นสุข ในเวลาที่ตื่นขึ้นมา ก็จะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นแจ่มใส ก็ขอจงได้ท่องจำไว้ว่า เมื่อใดใจของเรานั้นได้ผูกเวร เมื่อนั้นมองไปทางใดก็จะพบแต่ศัตรู แต่ทว่าเมื่อใดใจของเรานั้นมีเมตตา ไม่ว่าจะมองไปในทางใดก็จะเจอแต่มิตรไมตรีครับ ก็ลองนำไปสวดก่อนนอนในทุกๆคืน แล้วก็อย่าได้ลืมที่จะแบ่งบุญให้แก่เพื่อนมนุษย์พร้อมกับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อที่จะเป็นการได้บุญได้กุศล เสริมบุญบารมีให้แก่ตัวของเราเองด้วยครับ และก็ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังไว้ตรงนี้กันอีกเช่นเคยนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้นำเอามาเสนอนี้ ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลกันจริงๆ ก็จึงต้องเรียนขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ โอกาสต่อจากนี้นั้น ผมก็ขอนำเสนอในอีกหนึ่งหัวข้อ ที่เกี่ยวกับเรื่องของเวรของกรรม ที่เป็นคำแนะนำของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญทิตาธัมโม แห่งวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งหลวงพ่อท่านก็ได้เคยแนะนำเอาไว้ ในเรื่องของการหยุดเวรหยุดกรรมที่ถูกต้อง ก็จึงขอนำเสนอในอีกหนึ่งหัวข้อที่ว่า เราจะหยุดกรรมที่ไล่ล่า หยุดเจ้ากรรมนายเวรได้อย่างไร ท่านผู้ฟังครับ ในเรื่องนี้นั้น หลวงพ่อท่านก็ได้เคยแนะนำเอาไว้ ว่าหากว่าเราอยากที่จะหยุดเวรหยุดกรรมที่ตามไล่ล่าอยู่ หยุดเจ้ากรรมนายเวร ก็สามารถหยุดได้ด้วยการสำนึกผิด ด้วยการสำนึกผิดจากใจจริงๆ เพื่อชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมไป และก็ต้องสำรวมระวังทั้งกายใจของตนเอง อย่าได้ไปทำซ้ำ อย่าได้ไปทำให้มันเกิดขึ้นอีก และนอกจากการชดใช้หนี้กรรมแล้ว ก็มีเพียงแค่บุญเท่านั้นที่เป็นที่ต้องการของเจ้ากรรมนายเวร สำหรับเจ้ากรรมนายเวรที่มีเพียงแค่ดวงจิตดวงวิญญาณ และถ้าเราเชื่อในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร เราก็จะเข้าใจได้ทันทีว่าสำหรับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ กรรมเก่านั้น รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรในชาตินี้ ที่เขาได้ล่วงลับไปแล้ว สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือบุญกุศล เมื่อเราได้อุทิศไปให้ ไม่ว่าจะเป็นภัตตาหาร สังฆทานต่างๆ หรือการร่วมสร้างพระพุทธรูป การสร้างบุญใดๆก็ตาม ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นของทิพย์ เป็นอาหารทิพย์ เป็นอาภรณ์ทิพย์ โอสถทิพย์ วิมานทิพย์ แปรเปลี่ยนเป็นพลังงานแห่งความสุขที่เขาจะได้รับ ที่สมควรแก่อัตภาพในภพภูมิของเขา ก็จะเป็นเหตุให้เขาคลายความทุกข์ เป็นเหตุให้เขาคลายความอาฆาต สำหรับเจ้ากรรมนายเวรบางรายนั้นก็ต้องใช้เวลามากหน่อยเพราะสิ่งที่เราทำนั้นก็อาจจะถือว่าหนักหนาจนเกินจะรับได้ หากว่าเรานั้นลองพิจารณานึกดูในความเป็นจริง กับถังเหลืองเพียงแค่สองสามถังข้าวสี่ห้าถุงเอาไปแลกกับการที่เราได้ฆ่าเขา ทำลายแย่งชิงสิ่งที่เขารักที่เขาหวงแหนมาก ถ้าลองนึกย้อนว่าเป็นตัวของเราเอง ก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากที่จะยอมอโหสิกรรมให้ได้ง่ายๆ ฉะนั้นแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็จึงได้ย้ำนักย้ำหนาว่า เราจะต้องเพียรทำเพียรอุทิศบุญให้กับเขาอยู่เป็นนิจ มีความตั้งใจจริงที่จะสำนึกผิด ได้ชดใช้ให้กับเขาหลังจากที่ได้สร้างบุญในทุกครั้ง และก็คงจะไม่มีรายเดียวอย่างแน่นอนก็เพราะว่าเราได้เกิดมาในภพชาติต่างๆนับไม่ถ้วน ก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังเรียนให้ได้ทราบกันอย่างนี้นะครับ ว่าถึงแม้เจ้ากรรมนายเวรนี้เขาจะยอมอโหสิกรรมให้เราได้เวรนั้นระงับแล้ว ซึ่งก็เป็นในส่วนของการที่จะไม่จองเวรต่อกันอีก ก็เพราะว่าเจ้าหนี้เขาไม่จองเวรต่อแล้วเจ้าหนี้เขาก็ได้ยกหนี้ให้กับเราแล้ว แต่ถ้าว่าในส่วนของกรรมนั้นก็ยังคงจะทำหน้าที่ของมันต่อไป ใครที่ทำอะไรเอาไว้แล้วก็จะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น ก็เพราะว่าเป็นสัจธรรมความจริงของโลกที่ว่าไม่มีใครที่จะใหญ่ไปเกินกรรมและกฎแห่งกรรม แต่ในส่วนที่ว่าจะได้รับมากได้ผลกระทบมากแค่ไหนนั้นก็สุดแท้แต่กำลังของบุญของเราในตอนนั้นว่าส่วนใดมีมากกว่ากัน หากว่าในชาตินี้นั้นเราเป็นผู้ที่มีบุญ ได้เพียรสร้างบุญอย่างไม่หยุดจนกระทั่งผลบุญนั้นเป็นพลังบุญที่ส่งผลอย่างต่อเนื่อง ผลกรรมผลบาปอกุศลทั้งหลาย ที่มีกำลังอ่อนกว่าก็จำจะต้องรอส่งผล และนี่แหละครับก็เป็นกฎแห่งกรรม ก็อุปมาดังเนื้อที่มีกำลังมากมายมหาศาลที่วิ่งหนีหมาจิ้งจอกจนหมานั้นตามไม่ทัน ในส่วนของบุญและบาปนั้นฝ่ายใดที่มีกำลังมากกว่าก็ย่อมที่จะให้ผลก่อนก็เชกเช่นเดียวกันครับ ก็ถึงได้พยายามที่จะบอกว่าให้สู้ด้วยบุญแล้วก็จะรอด และเราก็จะกลับมาดีได้จริงในชาตินี้ครับ ก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่จะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ครั้งนี้ผมก็ขอนำเสนอในส่วนได้เป็นหัวข้อของนิทานธรรมะ ในแง่คิดในการดำเนินชีวิต กับนิทานเรื่องลุงย้ายภูเขา ท่านผู้ฟังครับ เมื่อในอดีตกาลนานมาแล้ว ก็มีเรื่องเล่าว่า ที่หน้าบ้านของคุณลุงคนหนึ่ง ก็มีภูเขาลูกใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าบ้านพอดี บ้านของคุณลุงนั้นก็มีคนอาศัยอยู่ประมาณสามสิบกว่าคน ทุกครั้งที่จะออกจากบ้านก็จะต้องเดินอ้อมภูเขาลูกนั้นไป ก็จึงทำให้ไม่สะดวกและก็เสียเวลาเป็นอย่างมาก และในวันหนึ่ง คุณลุงก็จึงได้ตัดสินใจว่าในบั้นปลายชีวิตนี้ ก็จะขอทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่สักเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือการย้ายภูเขาที่ตั้งอยู่หน้าบ้านไปไว้ที่อื่น แล้วลุงคนนั้นก็ได้นำทุกคนในบ้านเริ่มทำการย้ายภูเขาลูกนั้น โดยการค่อยๆขุดย้ายหินบนภูเขาคนไปไว้ในที่ที่ห่างไกลออกไป แต่ว่าภูเขาลูกนี้นั้นก็มีความสูงใหญ่เป็นอย่างมาก ซึ่งกำลังของพวกเขานั้นก็มีขอบเขตที่จำกัด งานย้ายภูเขานี้ก็จึงคืบหน้าไปอย่างเชื่องช้า กล่าวถึงข้างบ้านของคุณลุงนั้นก็มีผู้เฒ่าอยู่คนหนึ่งที่เห็นว่าการกระทำของลุงนั้นช่างเป็นความโง่เขลา เหลวไหลไร้สาระโดยสิ้นเชิง ก็จึงได้พูดจาถากถางไปว่า พวกท่านจงได้เลิกล้มความตั้งใจนี้จะดีกว่า ลองคิดดูหน่อยปะไร ปีนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้ว ต่อให้แม้ว่าปีนี้ท่านจะมีอายุเพียงยี่สิบปี แล้วใช้เวลาชั่วชีวิตที่เหลือ ก็ไม่สามารถจะย้ายภูเขาลูกนี้ไปได้หรอก และเมื่อคุณลุงได้ฟังเช่นนั้น ก็จึงได้ตอบกลับไปว่า ถ้าหากว่าชั่วชีวิตของฉันนั้นไม่สามารถจะย้ายภูเขาลูกนี้ได้สำเร็จ หลังจากที่ฉันตายไปแล้ว ก็ยังจะมีลูกหลานของฉันทำการย้ายต่อไปอีก เมื่อลูกหลานของฉันได้ตายไป ก็ยังจะมีเหลนของฉันได้ทำการย้ายต่อไปอีก และพวกเขาสามารถที่จะทำงานนี้ได้อย่างต่อเนื่องไปโดยไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ภูเขาลูกนี้นั้นมันก็เป็นของตาย ยังไงมันก็คงจะไม่งอกโตไปกว่านี้อย่างแน่นอน ขอเพียงแค่เรานี้มีความเพียรพยายามอย่างไม่หยุดเท่านั้น จะเร็วหรือช้าก็ต้องสามารถย้ายภูเขาลูกนี้ได้อย่างแน่นอน และเมื่อเทวดาประจำภูเขาลูกนี้ได้ยินคำพูดของคุณลุงเช่นนั้น ที่ได้พูดและแสดงถึงความตั้งใจที่แน่วแน่มั่นคงอย่างไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนใจได้ ก็จึงได้รู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมาก ว่าด้วยความตั้งใจของคุณลุงนั้นจะทำให้ตนเองไม่มีที่อยู่อาศัย และก็เพื่อเป็นการรักษารูปทรงของภูเขาไม่ให้เกิดความเสียหายไป เทวดาตนนั้นก็จึงต้องตัดสินใจรีบลงมือย้ายภูเขาลูกนั้นด้วยตนเอง ท่านผู้ฟังครับ หากว่าเราได้ลองพิจารณาจากเรื่องราวในข้างต้นนี้ ก็แน่นอนว่าก็คงจะดูเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อของคนทุกคน แต่ถ้าหากว่าเรานั้นลองพิจารณามองในแง่แนวคิดทางธรรม ก็ย่อมจะมีประโยชน์อย่างแน่นอนครับ ก็เพราะว่าชีวิตของทุกคนในโลกก็ล้วนต้องเจอกับอุปสรรค จะต่างกันก็เพียงแค่น้อยบ้างหรือมากบ้างเท่านั้น อุปสรรคที่เราจะต้องพบในบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัส มองไม่เห็นทางแก้ไข ก็จึงทำให้รู้สึกเหมือนเกินกำลังของตน แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้ว ขอเพียงแค่เรานี้ตั้งสติให้มั่นคง ไม่ท้อถอย ค่อยๆทำไปทีละขั้น สุดท้ายแล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับ เราก็ลองมองย้อนกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ใครเลยที่จะไปคิดว่าเหล็กที่มันหนักเป็นตันจะสามารถไปบินอยู่บนฟ้าได้ ใครเลยที่จะไปคิดว่ามนุษย์เดินดินธรรมดาเช่นเรานี้จะสามารถไปเดินอยู่บนดวงจันทร์ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เพราะพลังแห่งความมุ่งมั่นแห่งความเพียรพยายามของมนุษย์นั่นเองครับที่ทำให้เกิดผลงานอันน่าอัศจรรย์ที่ปรากฏให้เห็นอย่างมากมาย สมดังคำกล่าวที่ว่าบุคคลใดไม่คำนึงถึงหนาวร้อน อดทนได้เหมือนหญ้าที่ถูกเหยียบย่ำ กระทำจิตที่ควรทำด้วยเรี่ยวแรงของลูกผู้ชาย บุคคลนั้นก็ย่อมที่จะไม่เสื่อมจากความสุขเช่นกันครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใดกระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าโปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ